สวัสดีครับพบกับนับ19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถครอบครัว7ที่นั่งในสไตล์ PPV กันบ้างดีกว่านะครับวันนี้มาจากค่าย มิตซูบิชิ เลยเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะเป็นตัวขับ2ออโต้แหมบอกเลยคันนี้สภาพนี่ถือว่ายังใช้ได้ไมล์ก็ถือว่ายังน้อยนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2016 Mitsubishi Pajero Sport Diesel 2.4 GT ขับ 2 ออโต้ไมล์ 110,000 กิโลเมตร ปาเจโร่สปอร์ต 2016 นะฮะบอกเลยว่านี่ก็อีกหนึ่งขวัญใจพ่อบ้านนะฮะที่ชื่นชอบการขับรถใหญ่ๆไปกัน 7 ที่นั่งนะฮะต้องบอกว่าตอนเปิดตัวนี้โอ้โหเรียกว่าสูสีคู่ขี้นะกินกันไม่ลงเลยกับ Fortuner นี่บี้มาเลยเรื่องยอดขายวันนี้นะฮะ ราคาลงมาเยอะมากๆบอกเลยใครที่ตามเจ้าตัวนี้อยู่นะอยู่ในจุดที่ท่านเล่นได้แล้วนะฮะสำหรับคนงบน้อยนะกับคันนี้เลยนะ 2016 Pajero Sport Diesel Auto ขับ 2 นะฮะ GT ใหม่ 110,000 กิโลเมตรมาด้วยค่าตัวรถใหม่ป้ายแดงในยุคนั้นนะฮะ 1,389,000 บาทเป็นปีผลิต 2016 เลยก็ถือว่าเป็นตัวต้นโมเดลนะต้นโมเดลของโฉมนี้เลยนะฮะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 110,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะแต่ตามสไตล์รถใหญ่นะฮะรถแบบสายท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นต้องเคยมีผ่านการเก็บสีกันมาบ้างเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะแต่วันนี้ที่เห็นเนี่ยเราจะให้ดูผิวพรรณสีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาเลยนะครับเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยมาดูพร้อมกันเลยว่ามีอะไรต้องทำเพิ่มบ้างหรือเปล่ามาโลโก้สวยเป็นอะคริลิกนะใหญ่สวยเด่นเต็มฝ่ามือกระจังหน้านะคิ้วโครเมียมยาวเลยด้านล่างมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยแล้วก็ด้านในกระจังเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับคิ้วโครเมียมพลาสติกสีดำนะสวยมากนะคิ้วโครเมียมเซ็นเซอร์รอบคันโอ้โหโคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยได้ไฟ Daytime LED โคมไฟนี่ยังใสเลยนะครับมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ ไฟสองฝั่งไฟตัดหมอกสวยเซ็นเซอร์รอบคันโคมไฟใสปิ๊งเลยนะครับ ล้างขึ้นมาและฝากระโปรงกันก่อน ริ้วรอยใหญ่ๆเนี่ยไม่มีแต่ขนแมวสะเก็ดก็มีนิดหน่อยแต่ภาพรวมดูแล้วมันโอเคคิดว่าขัดให้อย่างเดียวแล้วกันนะฮะคงไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมรอยไม่เด่นไม่ชัดมีบ้างตามสไตล์รถใหญ่วิ่งทางไกล แต่ดูแล้วขัดได้เดี๋ยวขัดไปอย่างเดียวนะครับขอไปยังบางซะด้วย กันชนก็ ขัดได้นะอ๋อมีตรงด้านหน้าเด่นนิดนึง เดี๋ยวเก็บสีให้หน่อยแล้วกันสำหรับบริเวณด้านหน้าที่ถลอกเดี๋ยวเก็บให้เนาะส่วนกันชนชิ้นใหญ่ก็ขัดไปนะฮะในส่วนที่มันไม่มีรอยอะไรใหญ่ๆก็ขออนุญาตขัดเดี๋ยวเก็บเฉพาะตรงกลางด้านหน้าแล้วกันเพราะว่าสะเก็ดมันเด่นนิดนึงมุดกันหน่อยฮะช่วงล่างด้านหน้า ยังสวยนะเดิมหมดเลยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะฮะมาต่อแถบขวากันต่อนะฮะ ก็ตามสไตล์รถ สไตล์ลุยๆนะฮะก็ขนแมวมีบ้างกระจัดกระจายนิดหน่อยแต่ดูแล้วด้วยความเป็นสีบรอนซ์เนี่ยมันจะริ้วรอยมันจะไม่ค่อยเด่นสามารถขัดได้อย่างแก้มขวาเนี่ย ขัดได้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตขัดให้จางๆเอาละกันเพราะว่าไม่เด่นอะไรประตูขัดได้ นะครับ ด้านหลังก็ขัดได้มีลักยิ้มนิดหน่อยนะมีสะเก็ดเบาๆตรงนี้แต่ดูแล้วลักยิ้มน่าจะดูดได้นะ ดูดดีกว่าฮะเพราะวันนี้สีเขาเนียนทั้งแถบสีเขาสวยเป็นโทนเดียวกันแล้ว เพื่อไม่ให้สีมันเพี้ยนเดี๋ยวดูดลักยิ้มเอาละกันนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ขัดไป ที่เหลือโอเคนะขัดได้หมดนะเคาะไปยังบางยังใสนะครับมีบันไดของเดิมโรงงาน นะฮะยังอยู่ในสภาพดีมือจับโครเมียมมี Smart Entry ให้ท่านด้วยมีการขโมยมาจากโรงงานนะครับเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกระสาดมาให้ด้วยขอบคุณมากกระจกข้างเป็นโครเมียมนะฮะมีไฟเลี้ยวเท่ๆนะครับมีกล้องรอบคัน360องศาด้วยนะครับปีนขึ้นมาแล้วด้านบนมีตัวยึดแหลกหลังคาให้ฮะเหมาะสำหรับสายท่องเที่ยว หลังคาอาจจะมีขี้นกบ้างเบาๆกระจัดกระจายแต่ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดอะไรแล้วมันเป็นรถสูงไม่ค่อยมีใครปีนปล่อยตามสภาพไปเลยดีกว่าเคาะไปจัดว่ายังบางครับคันนี้ได้ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยครับส่วนแม็กที่เห็นนี่เจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับเขาเปลี่ยนแม็กของตัวปี 1819 มาลงให้ก็สวยหล่อไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะก็เท่ไม่เบาเป็นแม็กของปาเจโร่โฉม Minor Change นะฮะเป็นหน้าเงาร่องดำแม็กก็ยังสวยสมบูรณ์ใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรเลยนะครับส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Bridgestone Dueler นะครับเบอร์ 265 60 R18 ปีก็ใช้ได้นะฮะไม่เก่าเกินไปปี 2020 นะฮะดอกสวยนะครับปี 20 ดอกสวยดอกยังลึกนะครับผู้ยังนิ่มด้วยนะดอกยังเต็มยังสวย2 ปีได้สบายๆฮะซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังก็ดิสเบรกเช่นกันนะครับล้อด้านหลังแม็กก็เปลี่ยนมาเป็นโฉมปี 1819 ก็สวยดีนะไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรยางก็ Bridgestone ปี 2020 นะฮะดอกสวยมาก นะครับดอกยังเต็มยังสวยยังคมได้อีก 2 ปีแน่นอน ซุ้มล้อชัดซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ด้านหลังมองเห็นเลขชัดซีชัดๆเลย MMTGUKR ลงท้ายด้วย 018499 นะฮะมาดูประตูด้านหลังขวากันต่อเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมๆนะไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำอะไรนะครับ เสากลางขวาขอบยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่มีถอดเลยนะครับน็อตเดิมตัวอักษรคมๆน็อตไม่มีขยับสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามอยู่ครบนะครับรุ่นนี้อยู่ขวาเลยเลขตัวถัง MMTGUKR ลงท้ายด้วย 018499 นะครับ เสาด้านหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลยนะครับแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบเลยซอกในแห้งสนิทแก้มขวาก็เดิมฮะน็อตหมายเลข4เดิมๆแห้งๆไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับต่อด้านหลังกันนะฮะมีสปอยเลอร์มาให้นะฮะ ก็ยังสวยดูดีใช้ได้กระจกด้านหลังก็เดิมๆโรงงานนะมีฟิล์มมีไลฟ้าไฟท้ายสวยมาก นี่ยาวเป็นแนวตั้งแบบนี้เลยฝาโปร่งหลัง ใช้ได้นะครับดูแล้วสีสันโอเคไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชนด้านหลังขวา มีถลอกนิดหน่อยแต่ดูแล้วขัดดีกว่านะไม่น่าเกลียดนิดเดียวนิดเดียว ขัดไปแล้วกันด้านหลังขัดไปให้หมดแล้วกันนะฮะดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันโอ้โห กันชนฝั่งซ้ายก็สวยนะโอเคแถบนี้ขัดไปให้หมดเลยนะครับด้านหลังขัดอย่างเดียว มุดกันนิดนึงนะฮะล้ออะไรยังอยู่ดีนะครับช่วงล่างเพลาล้ออะไรยังสวยนะครับเดิมหมดไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักนะฮะ ฝาท้ายไม่รู้ไฟฟ้าหรือเปล่า ยังไม่มีไฟฟ้า <laughs> ปี 16 เปิดด้วยมือนะฮะ ปี 16 ยังต้องเปิดด้วยมือโคมไฟด้านหลังบังมิดเลยดูด้านบนเลยนะฮะว่าเม็ดอาร์คอยู่ครบน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะ ฝาท้ายน็อตเดิมไม่มีถอดนะฮะตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทนะฮะ ฝากระโปรงหลังเดิมๆนะฮะแนวซิลิโคนเดินตรงแนวแห้งสนิทจากโรงงานนะฮะแถบซ้ายแถบนี้สีสันโดยภาพรวมก็ใช้ได้นะก็ถือว่าดูดีรอยใหญ่ๆเนี่ยไม่มี ก็ขนแมวบ้างบางๆเบาๆ ไม่เด่นไม่ชัดไม่น่าเกลียดขัดอย่างเดียวละกันขัดไป ขัดไปแก้มซ้ายก็ขัดไปขัดไปให้หมดนะฮะบันไดของเดิมโรงงานยังอยู่ในสภาพดี นะกระจกข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆได้ Smart Entry 2ฝั่งซ้ายขวาเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดให้เรียบร้อย ล้อหน้าซ้ายแม็กก็ใช้ได้ไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรสวยสมบูรณ์เลยยางบริดสโตนปี 2020 นะฮะดอกยังสวยมากดอกนี้เต็มลึกแน่นเลยนะใช้กันได้อีก2ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อสุดท้ายก็สวยนะฮะสี่ล้อสวยหมดเลยไม่มีริ้วรอยอะไรรุนแรงสวยมากได้ยางปี 20 บริสโตนดอกคมๆลึกๆนิ่มๆเลยนะครับใช้ได้อีกยาวๆแน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในตัวอักษรคมๆนะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดอะไรเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบเลยซอกในเดิมหมดฮะแก้มซ้ายน็อตก็เดิมนะฮะแห้งๆไม่มีขยับอะไรภาษีต่อหรือยังครับต่อแล้วเมษาปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมๆของโรงงานเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับไปมาด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรนะฮะเกียร์ออโต้ 8 สปีดเลยทีเดียวพละกำลัง 181 แรงม้าอัตราสิ้นเปลืองก็ 12 โลลิตรนะฮะก็ตามสไตล์รถใหญ่นะฮะเรื่องพละกำลังความแรงนี่หายห่วงแน่นอนไมล์แท้ๆ 110,000 กิโลเมตรครับโครงสร้างฝั่งขวา ซอกในแห้งสนิทน็อตไม่มีขยับนะฮะซับในแห้งสนิทแม็กด้านหลังแห้งเดิมหมดแก้มขวาน็อตเดิมฮะน็อตหมายเลข 4 เป็นเอกลักษณ์ของตระกูลมิตซูเลยนะฮะเบ้าโช้คสวยงามมีเบรก ABS ด้วยคานขวาตัวอักษร RH คมคมรูกลมคมกริบคานหน้าก็แห้งสนิทฮะเดิมหมดไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนอะไรทั้งนั้นแบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะครับถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้คานฝั่งซ้ายก็ LH คมคมรูกลมคมกริบเบ้าโช้คซ้ายขวาแห้งสนิทเหมือนกันแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวฮะน็อตไม่มีสะเทือนเลยนะซุ้มล้อสวยงามซอกในน็อตเดิมทุกตัวครับฝาโปร่งหน้าน็อตไม่สะเทือนโอ้โหนี่สายออฟโรด ที่เดิมมากเลยฝาโปร่งด้านใต้แห้งสนิทฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบรูกลมคมกริบกันร้อนยังสวยมากนะผิวแห้งสนิทแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะเลยสติ๊กเกอร์เนียนๆน็อตไม่สะเทือนเลยครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลย โอ้โห ยังแน่นยังฟิตยังใสใหม่แท้ๆ 110,000 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันป้าย อย่างแรกเลยคือได้เบาะไฟฟ้านะครับเบาะที่เห็นนี้ก็คือหนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลย ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ฟอกขึ้นมาแล้วโดยรวมถือว่าดูดี จะมีชิ้นหนึ่งที่เราจะเปลี่ยนให้ท่านคือปีก ดูแล้วก็ถลอกพอสมควรเปลี่ยนเลยแล้วกันนะฮะชิ้นนี้เดี๋ยวเปลี่ยนหนังเทียมให้นะส่วนที่เหลือของเดิมโรงงานปล่อยไปตามธรรมชาติได้เลยนะครับแผงประตูคงไม่ต้องยุ่งอะไรเพราะว่าสวยนะครับงานพลาสติกสีดำสีเทาหนังสีเทาเข้มสวยมากมีลำโพง tweeter ให้ด้วยฟิล์มเป็นลามิน่ายังสวยใช้ได้ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับประตูหลังขวาก็สวยฮะเนียนกริบเลยนะฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยนะครับตัวเบาะแถวกลางก็ใช้ได้นะฮะแม้ว่าจะเป็นรถสายครอบครัวสายท่องเที่ยวมีริ้วรอยบ้างนะฮะก็ตามสไตล์รถครอบครัวต้องมีพวกคาซีทอะไรกันบ้างนะแต่ดูแล้วฟอกขึ้นมาถือว่าโอเคนะอยู่ในเกณฑ์ที่ยังสวยมากนะครับตรงกลางเป็นที่เท้าแขนนะฮะกับที่วางแก้วน้ำแบบนี้นะฮะโอเคมีแอร์เพดานปรับความแรงได้เองนะฮะมีไฟส่องสว่างแล้วก็มีจออันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันเนาะตัวเบาะพับ แล้วก็ตบเด้งแบบนี้นะฮะปีนเข้าปีนออกง่ายสะดวกสบายนะครับแถว3ดูแล้วนั่งสบายนะ พื้นที่หย่อนแข้งหย่อนขาให้มาสูงเลยนะครับแผงท้ายกันต่อนะฮะแผงท้ายรุ่นจะเป็นพลาสติกสีดำเท่าที่ดูก็สวย ริ้วรอยไม่เยอะนะครับด้านหลังก็ใช้ได้พลาสติกยังสวยนะริ้วรอยไม่เยอะดูแล้วไม่ได้ขนของอะไรกันรุนแรง มีตัวถาดรองกันกระแทกมาด้วยขอบคุณมากผมด้านล่างก็ยังสวยนะฮะด้านล่างก็จะเป็นเก๊ะไว้เก็บอุปกรณ์รองเท้าอะไรเงี้ย นะก็ดีตัวเบาะ แถว3สภาพใช้ได้สวยเพราะว่าเขาจะใช้งานน้อยที่สุดแล้วนะครับแล้วดูแผงพลาสติกซ้ายขวานี่ยังสวยมากมีแอร์เพดานครบซ้ายขวาเลยด้านหลังมีไฟให้อีกหนึ่งดวงด้วยนะฮะ องศาการเอนของเบาะก็ลงได้เยอะนะฮะลงได้เท่านี้สุดแล้วนะครับแล้วก็พับแบบนี้ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวก่อน ของมิตซูต้องพับให้ที่นั่งเด้งก่อนนะฮะแบบนี้พับให้ที่นั่งมันเด้งก่อนแล้วค่อย ราบลงไปอย่างนี้ นะอ่ะก็ไม่ยากฮะแล้วก็ดูแล้วก็เอามาขนของได้พอสมควรเลยนะฮะพื้นที่ใช้สอยด้านหลังนี่ถ้านั่งกันแค่5คนก็ถือว่าใหญ่ด้านซ้ายมีที่เก็บแม่แรงและอุปกรณ์ยังมีให้ครบครันเลยนะครับฝั่งขวามี power outlet มาให้อีก1ช่องนะครับโอเคถอยเบาะคนขับสุดเช่นเดิมนะเพื่อทดสอบดูว่าแถว2นั่งสบายไหมคันนี้มีมือจับช่วยขึ้นลงด้านหลังด้วยนะครับก็ขึ้นไม่ยากนะครับ ขึ้นมาแล้วพอดีพอดีนะฮะไม่ถึงกับติดมากผมจะตัวยาวนิดนึงมันก็เลยจะพอดีพอดีเนาะแต่ว่ามันปรับเลื่อนไม่ได้ตอนแรกนึกว่าเลื่อนเดินหน้าถอยเลื่อนไม่ได้นะฮะแต่ให้องศาการเอนมานี่ก็ลงได้เยอะอยู่นะครับประมาณนี้เลยโอ้ยลงได้เยอะเลยนอนได้เลยฮะแล้วมีแอร์เพดานด้วยเนาะปรับความแรงแอร์ได้เองนะฮะมีจอทีวีอะไรเรียบร้อย ตัวเบาะใช้ได้นะฮะแถว 2 ถือว่ายังสวยดูดีมากๆเลยนะแล้วก็พับแยก 60 40 นะฮะแล้วก็เอนเยอะนะครับเรียกว่านอนสบายนะ มีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยฮะแผงประตูสวยครับดูดีเลยสวยเลยฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยนะฮะแผงหน้าซ้ายก็สวยใช้ได้นะฮะสวยเนียนดูดีฟิล์มลามิน่าสวยได้เบาะไฟฟ้าคู่เลยนะทั้งซ้ายทั้งขวาสะดวกสบายมาก เบาะซ้ายโอเคนะคงไม่ต้องทำอะไรนะฮะฟอกขึ้นมายังดูดีของเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันไปก็จะเป็นกุญแจหน้าตาแบบนี้กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะมีมือจับช่วยขึ้นลงนี่ก็ขึ้นไม่ยากนะฮะปีนขึ้นมาไม่ยากนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมนะฮะไมล์ปัจจุบัน 110,000 กิโลเมตรถือว่าน้อยนะครับสำหรับรถไซส์นี้เนี่ยกับอายุรถ 8 ปีไมล์แสนต้นเท่านั้นเองนะครับ อ่ะเปิดแอร์กันก่อนครับเป็นแอร์ดิจิตอลปรับความแรงได้ 7 ระดับ รู้สึกจะเกินด้วย 8 ระดับเลยโอ้โหแล้วก็อุณหภูมิปรับแบบดิจิตอลแยกซ้ายขวาด้วยนะฮะ นี่นะครับแล้วก็มีแอร์ออโต้ด้วยนะแอร์เย็นฉ่ำเลยคอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกสีเทาเข้มนะฮะแข็งๆยังสวยมากเนียนกริบเลยถุงลมนิรภัย2ใบมั้งเท่าที่เห็นเห็น2ใบแค่นั้นจบนะหน้าจอ DVD ระบบสัมผัสของเดิมโรงงานนะพลาสติกยังไม่แกะเลยพี่น้องมีภาษาไทยให้ด้วยรู้สึกจะมีแผนที่ Navigator ให้ท่านด้วยนะฮะเป็นระบบสัมผัสนี่สะดวกสบายมากๆนะครับ แล้วก็ระบบความบันเทิงอื่นๆเนาะก็จะมีครบครันเลยเนี่ยให้ดู เดี๋ยวติดติดติดก็มีบลูทูธนะฮะ มีอะไรล่ะ FM AM DVD SD card USB iPod นู่นนี่นั่นนะกล้องหลังมีให้อยู่แล้ว ไม่ใช่แค่กล้องหลังนะมีกล้องรอบคัน360องศาจำลองภาพเสมือนจริงด้วยนะครับเยี่ยมเลยเนาะแล้วเป็นระบบสัมผัสด้วยนี่นะที่ <laughs> ด้านล่างกันบ้างนะฮะจะมีปุ่มเปิดปิดแอร์หลังเนาะมี blind spot sensor มาให้ด้วย ตัวนี้อะไรทำความร้อนที่เบาะหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะมีที่จุดบุหรี่ให้นะฮะเกียร์ตัวนี้เป็นออโต้8 speed เลยนะฮะมี manual mode ด้วยแล้วก็หัวเกียร์คันเกียร์นี่ยังสวยดูดีเลยนะครับมีเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะฮะแต่ที่เห็นแป้นนี้ต้องเรียนอีกทีว่านี่ขับ2ล้อไม่ใช่ four นะฮะอันนี้คือเจ้าของเดิมเขาติดเพิ่มมาเพื่อความสวยงามแล้วเขาก็ทำเป็นกันขโมยในตัวเพราะฉะนั้นเป็นขับ2ล้อนะฮะย้ำกันอีกทีไม่ใช่โฟนะฮะ ตัวนี้เป็นกันขโมยนะฮะก็จะเขาก็ติดตั้งกันขโมยมาให้ก็คือว่าถ้าเกิดตั้งตัวนี้เป็น 4L แบบนี้เนี่ยจะสตาร์ทไม่ติด นะเนี่ยจะสตาร์ทไม่ติดเลยเป็นกันขโมยนะฮะเนี่ยกดยังไงก็กดไม่ติดเนี่ยนะฮะ จะสตาร์ทไม่ติดนะถ้าจะติดต้องกลับมาที่ 2H อย่างนี้ นะฮะแบบนี้ถึงจะสตาร์ทติด โอเคก็เป็นการขโมยไปนะครับตรงกลางเป็นร่องวางแก้วน้ำอีก2เนาะที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะฮะ ด้านในก็จะเป็น Power Outlet มาให้อีกหนึ่งเนาะแล้วก็อันนี้ USB อีกหนึ่งนะฮะ และนี่ก็เป็นรีโมทจอเพดานเนาะพวงมาลัยนะก็จะมีแป้น Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ แล้วก็มี Multi Function มี Cruise Control ด้วยนะฮะ มีกล้องรอบคันนี่นะฮะ กดปุ๊บ ดูภาพ 360 องศาได้ มีปุ่มรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะพวงมาลัยสวยมาก เป็นหนังสีดำวัสดุนี่ดูดีเลยนะครับ ปรับได้ สี่ทิศทาง มั้งลงขึ้นเดินหน้าใช่สี่ทิศทางครบนะ กระจกไฟฟ้า 4 บานเป็นออโต้ 1 บาน คือบานคนขับบานเดียว central lock ยุคแรกจะไม่มีปุ่มแยกนะฮะ อยู่ตรงนี้เป็น central lock เหมือนกันแต่อยู่ตรงนี้ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะ แล้วก็พับไฟฟ้ามี blind spot sensor ด้วย มีระบบช่วยเตือนก่อนการชนนะ มีโซน่าให้รอบคัน แล้วก็มีระบบควบคุมการทรงตัวให้ เจ้าของเดิมแถมกล้องหน้ามาแล้ว ขอบคุณมากไปตามนี้นะ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้า ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้มาใหญ่มากนะครับ มีไฟส่องสว่างด้านหน้าด้วยนะครับ ที่บังแดดเป็นสีเทา อันนี้สไตล์ผู้ชายขับนะ ก็จะไม่ยุ่งอะไรกับกระจกแต่งหน้า ฝั่งซ้ายก็มีกระจกแต่งหน้าให้พลาสติกยังไม่แกะเลยพี่น้อง มีเจิมเบาๆนิดหน่อยฮะ ตามสไตล์รถบ้าน แล้วก็จอเพดานอันนี้ของเดิมโรงงานตามสเปคต้องมีให้อยู่แล้วนะฮะ ก็เล่น DVD ได้นะครับ เพดานสวยนะ แม้ว่าจะเป็นรถสไตล์ออฟโรดแต่ถือว่าดูแลรถได้ดีมากนะครับ เจ้าของเดิมนะเพิ่งเข้ามิตซูมาตอนไมล์116,000ขยับไป1,000โลเท่านั้นเองนะ ทำอะไรไปบ้างเนี่ย น้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกเปลี่ยนแล้ว น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนแล้ว น้ำยาหล่อเย็นเปลี่ยนแล้วไส้กรองน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงไส้กรองอากาศเปลี่ยนแล้วจะถึงอีกทีก็ ปีหน้าหรือว่า126,000นะโอ้ดูแล้วเขาก็เพิ่งเข้ามาเนาะ รอบนี้ผมทำอะไรท่านดีเนี่ย น้ำมันเครื่อง เดี๋ยวดูน้ำมันเกียร์แล้วกันนะ ถ้าน้ำมันเกียร์ถึงแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายหรือนานแล้วจะถ่ายน้ำมันเกียร์ให้ด้วยเนาะเปิดมาแล้วอ้อมีแฟ้มให้นะฮะยังมีแฟ้มอยู่ดีมีครบ นะครับ ของมิตซูก็จะมีคู่มือใช้งานกับสมุดเข้าศูนย์มาในเล่มเดียวกันเลยนะฮะแล้วก็มีคู่มือหน้าจอเครื่องเล่น นะนี่ระบบนำทางนู่นนี่นั่น นะครับนี่คู่มือใช้งานเครื่องเสียงชุดหลังก็ยังมีเนาะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเลขตัวถัง MMTGUKR ลงท้ายด้วย H018499 ตัวเครื่องจะเป็น CN15UAN4260 นะครับ รถบ้านมือเดียวผู้ชายขับฮะออกรถต้นปี 59 หรือ 2016 นั่นเองนะ 2559 หรือ 2016 ก็ถือว่าต้นโมเดลอะนะฮะ เป็นล็อตแรก ๆ เลยนะฮะ อ่ะ เข้าศูนย์ดีนะ เข้าศูนย์ตลอดฮะ service ถึงฮะ มีประวัติให้ดู นะครับ อันนี้คืออันสุดท้ายนะฮะ ที่เขาเพิ่งเข้ามาตอนไมล์116,000นะฮะ ขยับไป1,000โลเท่านั้นเอง สำเนารถนะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวฮะ ผู้ชายขับนะ เป็นซุปเปอร์ โมเดลผลิตปี 2016 นะฮะ ป้ายกรุงเทพนะครับ จดทะเบียนเมษา 2016 เช่นกัน สีเทาเดิมโรงงานครับ เลขตัวถัง MMT GUKR ลงท้าย H018499 เครื่องยนต์ CN15 UAN 4260 ดีเซล 4 สูบ 2.4 ลิตร 181 แรงม้าเลย ไปลองขับกันครับไปท่านี้ถอยไปยาวๆกันแล้วกัน ก็จะมีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะ พร้อมกับกล้อง 360 องศาจำลองภาพเสมือนจริง พวงมาลัยจะแน่นๆหน่อยตามสไตล์รถใหญ่นะ จะไม่ได้เบาแต่ก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ มีแผนที่ Navigator ให้ก็โอเคสะดวกสบายอัตราเร่งดีนะฮะ เพราะว่า 181 แรงม้าพุ่งมากๆเลย ออโต้ 8 speed ด้วยเบรกจึ๊กแน่ยังแน่นเลยนะ ช่วงล่างนี้ยังแน่นยังนุ่ม เครื่องเดินเรียบใช้ได้นะครับเดี๋ยวดูวงเลี้ยวกันนิดนึงแล้วกันนะฮะ ว่าวงเลี้ยวของเขาแคบไหม นะกับรถไซส์นี้ เท่าที่ดูนี่วงเลี้ยวแคบใช้ได้เลยนะครับ แม้ว่าจะเป็นรถไซส์ใหญ่แต่ดูแล้วความคล่องตัวนี่โอเคเลยนะฮะกลับรถง่ายไม่ต้องโยกทีเดียวผ่านสบายสบายเลยนะครับ แหม่ก็ถือว่าคุ้มจริงๆนะฮะกับรถระดับนี้นะฮะ บอกเลยวันนี้อยู่ในจุดที่ท่านต้องจัดแล้วล่ะ เพราะว่าอันนี้ได้รถบ้านมือเดียวไมล์ก็ถือว่ายังน้อยนะ110,000 โลนะฮะออกห้างนี่เกือบ1.4 ล้านเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูราคากันเลยฮะ ว่ามันน่าสอยขนาดไหนไปปาเจโร่ 2016 นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะฮะ หรือตัวขับ 2 2.4 GT ดีเซลออโต้นะฮะ ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะสำหรับใครที่ไม่ต้องถึงกะเข้าป่าเข้าดง ไม่ต้องถึงกับออฟโรด เอาตัวขับ 2 ล้อไปก็เรียกว่าเหลือๆและเที่ยวได้ทั่วไทยเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ค่าตัวรถใหม่ป้ายแดงในยุคนั้นนะ 1,389,000 บาท รับประกันโครงสร้างฮะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีต่อต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 110,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ Walk in หน้าร้านวันนี้ตั้งขายเพียง 619,000 บาท แต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะครับ ทั้งเงินสดเงินผ่อนนะ ราคาเบาๆ วันนี้ลดเลยเหลือเพียง 599,000 บาท โอ้โห จากเกือบ1.4 ล้าน วันนี้ราคาเหลือไม่ถึง 600,000 ครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในจุดที่ใครที่เคยเล็งไว้ตอนเป็นป้ายแดงแล้วยังรู้สึกว่าราคามันสูงเกินเอื้อม วันนี้มาอยู่ในจุดที่ท่านเล่นได้สบายๆแล้วนะฮะ แล้วเลขไมล์ถือว่ายังน้อยด้วยนะฮะกับอายุรถ 8 ปีเนี่ย 110,000 โลแท้เลยมี warranty ให้ด้วยนะฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการ ให้นานสูงสุด 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ เช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์มิตซูบิชิให้ด้วยนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยไมล์ก็ถือว่ายังน้อยนะฮะ 110,000 โลเท่านั้นเองยังใช้ได้ยาวๆแน่นอน กับราคาวันนี้ต้องเราบอกเลยว่าถูกเกินครึ่งแล้วนะครับรีบ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปใน Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีรวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com